ต่อให้คนทั้งโลกนะคะมาบอกว่าตัวคุณเองทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใจของคุณนะคะไม่ตอบรับกับคำทำนายใดๆของคนอื่น เพียงแต่คุณบอกว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ นี่คือพลังอำนาจมันอยู่ในตัวคุณ ดังนั้นจงนะคะตัดเสียงของคนอื่นที่นะคะนำในเรื่องราวถ้อยคำบอกว่าคุณจะทำสิ่งโน้นไม่ได้ คุณจะทำสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะมันไม่มีใครรู้จริงไปกว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณที่รู้อยู่ว่าถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องนะคะเกิดเป็นผลลัพธ์ประสบความสำเร็จอยู่คามือคาในเรื่องราวของอำนาจและความต้องการของคุณได้ทันทีค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะบอกให้รู้ว่าตัวคุณเองทำทุกสิ่งทุกอย่างได้